ฮอดแล้วพี่น้องตลาดนัดบ้านแก้งกะเบาโอ้มาเท่าไรมักทั่วนี่ อุดหนุนยายมันก่อนนี่
ไปทางใด
ขายก้อนเท่าไรเนาะ
ก็ละหาผ้า
ฮะวันมักทั่วผักยาวบ่
อืมถั่วผักยาว
เขาเจ้าว่ามักทั่วจ้าเลยซะ
โอ้ พี่หาคนเอ้ย
โอ้ยยอกยอกยอก
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู้คู่สู้เนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ขัวห้วยท่าฮาว อ่าบ้านท่าค้อเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเลาะไปเที่ยว ตลาดนัด แก้งกะเบาเมืองไซบุรี มาเปิดคลิปอยู่ขัวพี่น้องเลยมาทระดับน้ำของเนาะ ยังบ่ให้ลงง่ายๆอันนี้ห้วยท่าฮาวเนาะ น้ำห้วยนี่จะไหลลงมาสู่น้ำคลอง น้ำคลองดันพี่น้อง ปกติน้ำห้วยท่าฮาวจะบ่หลายปานนี้ วันนี้มีโอกาสบ่าวสอนสิพาพี่น้องเอาไปพละทางแก้งกะเบา ไปเลาะตลาดนัดแล้วก็สิไปเบิ่งน้ำของอยู่เขต แก้งกะเบาเนาะว่าจะเป็นจังได ตอนนี้ฮอดบ้านสมสนุก ไกลสิฮอดแก้งกะเบาแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านแก้งกระเบาแล้วพี่น้อง ตลาดนัดอยู่แม่นอ่าแม่นอยู่บ้านแก้งกระเบาเหนือ อดีตเป็นตัวเมืองไซบุรี ปัจจุบันนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ทางบ้านเครือเขากาด ไกลกับบ้านนาแดงนาม่วงพุ่นละฮอดแล้วพี่น้องตลาดนัดบ้านแก้งกระเบา แก้งกระเบาเหนือเนาะที่อยู่แคมทางลงสวรรค์ ไปไปเลาะเบิ่งอาหารการกินเราสิมีหยังแน่เนาะเคยมาเลาะหลายเทื่ออยู่มีทั้งอาหารธรรมชาติซีนกุ้งหอยปูปลามีหมด โอ้หมักตองก็มีเนาะ อ๋อหน่วยใหญ่เนาะหมักตองเนาะ ขายได้มักลำไยอ่ะ
ลำไยโลหะ
โลห้าพัน
ลำไยดอน
อ๋อหน่วยใหญ่เนาะ
ชิมเลย
ให้เฮาโลนึงเด้อ จังเราสิมาเอา ปลูกเองบ่ หน่วยบักใหญ่เนาะ
เป็นหยัง
เอาไว้เฮาห้าพันเดี๋ยวไว้มาเอา ไปรอข้างในก่อน ข้าวต้ม ก้อนเท่าไรข้าวต้มจน ขนม อันนี้คือกันบ่
แม่น
สองพัน
ลองเอาไปเอาสวนเขา
เอาข้าวต้มซองเด้อ นะแนวรถ หมักลำไยโลนึงใส่น้ำกันเท่าละอยู่แกงกระเบานี่บ่หมักตองนี่
แม่น
โอ้อ๋อถูก เอามาใหญ่เลย โอ้มาเท่าไรมักทั่วนี่
มาสิบพัน
ตัวนั้นเด้ สิบพันให้กัน
แต่ว่าตัวนี้ไม่ใส่ยา
บ่ได้ใส่คือกันอันนี้ค่ะ
ตัวนี้เราใช้ยา
บ่คนละเจ้าซื่อ
อ๋อ งามเนาะ
ธรรมชาตินั่นแหละเบิ่งมีแต่แมงกัดเจาะ
ของเฮาก็เพราะว่าในเกมของมันดูบ่ได้เว้า
ปลูกใส่บ้านท่าค้อบ่
บ่อยู่ในนี่แหละแกงกระเบา
อ๋อ อ่ะเอานี้แหละ
โอ้ย
ซื้อบ่พักไปรู้ว่า
ปลูกเองขายเองเนาะ พอดีตำซ้ำนี่พี่น้องเขาเพิ่นมาเลาะสวยจังหน่อยเลยอยู่ตลาดแก้งกระเบาเนี่ยบ่คือบ่อนอื่นเนาะบ่อนอื่นมาแต่เช้าคนเริ่มหลายแล้วอืมถึกๆเนาะมีแต่ของธรรมชาติทั้งนั้น
อืมแม่
ผักเพชรหัวข่าผักก้านจอง
แม่
อ๋อผักแว่นเจ้า
อืมงาม
งามขนาดเนาะ
อืมสองมาหาอืมพวกแวนน่ะจะคนก็เจียวอะไรบ่ได้มาห้อยก็หาพันอันนั้นก็หาพันอันนั้นก็หา
อุดหนุนยายมันก่อนนี่
หาพันได้ล่ะ
หาพันกีบนั่นเป็นขายบ่แพงอะ
โอ้บ่แพง
อืมผักแว่นนะก็งามขนาด
หาพันหาพัน
ขนมบ่
แม่นสังขยา
คิดว่าหมกป่าเลย
มกปลาแดกเครื่อง
โอ้หมกปลาแดกเครื่อง
แม่น
อันนี้สังขยา
กับสังขยากันวานสิงคโปร์
ขายอะไรเนี่ย
หาพันกีบ
ห้าพันมาเอาซิมอันหนึ่ง
ก็หาพันไหนแน่แน่
ส่งแซ่บติบข้าวก็งามเนาะ
เหยียบตีนเอา
มักกล้วย
จะพูดภาษาอะไร ไม่รู้เรื่อง
ฮ้านฮ้านคนไทยบ่ฮ้านคนไทยบ่ก็คือพูดไทยซะบางทีเนี่ย
ว่าสิเว้า
อ๋อโดยโดย
แต่แต่แกก็มา
อ๋อเราไม่ไล่ก็มีเนาะตัวนี้ต้มบ่
ต้มแม่น
อ๋อ
น้ำไม่ไล่
คักคักคักมีแต่อาหารธรรมชาติอันนี้เราไม่เลี้ยงน้องบ่
บ่ไม่ใช่
ทางไทยอยากคือกันอย่างลองซะอาหารการกินหลายเลยพี่น้องตลาดนัดแก้งกระเบา
มาวันนั้นบ่หอมน้ำน้อยก็เบิดมาคือว่าแล้วตื่นมาแล้วบัดยังยังค่อยบ่ฟังบ่
ส้มป่าเนาะยายเนาะ
ต้มปลาต้มปลาโด
โอ้คักคัก
หักเลย
ส้มปลาโด
สิบพันนะ
ไก่ลาดบ่
ไก่ลาดเฮาลูก้
โอ
ไอ้ธรรมดา
อืมตับไตใส่มี
ลำไยก็หลายขนาดโอ้หน่วยใหญ่ขนาดนะซื้ออยู่ทางเทิงเหรอ
โลโลเก่าพีด เกือบสอง
โอ้ยอดหวายก็มีหวายบ่มีแต่ของธรรมชาติคักๆโอ้ปลาก็มี
ไม่ไร มา มาเบิ่งในมาทางปลานี่
ได้บักพริกเจ้าเบิดเลยครับ
ไว้บ่ได้เก็บของอาจารย์เก็บ
หน่อไม้ซางไข่ยอดหวาย
ไปผิกนะให้มันใหม่ด้วยนะ มึงจะไปผิกเอาเพียง ผิกให้ล่าเลยนะบ่บ่ให้ผิกดอก
เอาจากอ่าน
หนึ่งเศร้าพันหนึ่ง
พริกเอาสังคม
ไปนั่นได้
ขายก้อนเท่าไรเนาะ
ก็ละหาผ้า
ขนมหยัง
จักเฮาลืมสื่อละ
บ่ได้เฮ็ดเองบ่ซะ
เลย
หากบ่จื้อซื้อ
หืม
อ้าวเอามาให้สองก้อนเจ้ามันออมแอมบ่
แม่นห่านห่านห้าวแหละในไทยพ่อ
เจ้าเจ้ามันออมแอม
หืมบ่แม่น
บ่แม่น
โอ้ย
หามาสองคนลงคนแล้วซะเจ้าบ่ได้อยู่ท่าค้อบ่
หืมเฮาอยู่พี่เฮาไปขายเครื่องซื้อ
อืมลงคนลงคนซะบ่ได้ลงติเฮ้ย
ห่านห้าวแหละนะฮะ
ตอนอยู่อันหาดอันใด
โดยห่านห้าว
เจ้าเราว่าขายฮะ
โดย
ทรงแซ่บเนาะไม่ยัง
ขนม
บ่อันใส่มาฮะ
ใส่อ่านหมูยอกับฮอนดอก
อืมอ่ะชิมเบิ่งโดยโดย
คนสวย
อันนี้เลย
หมดละสิบพัน
สิบพันบ่ โดยโดย
โอ้ยมื้อนี้ละยอมมื้อนี้
มันยังไงโอ้ของกินสุก
ลาบเป็ดล่ะ
ลาบเป็ด
สามสิบห้ามื้อปั่นกัน ได้ลูก
มาถั่วจ้า มาถั่วจ้า
อ่ะวันมักถั่วผักยาวบ่
อืมถั่วผักยาว
เอาเจ้ามักถั่วจ้าเลยซะ
โอ้พี่หาคนเอ
โอ้ยยอกยอกยอก
้ย
ชื่อจอยนี่ก็พี่น้องนี่ยัง
มาถั่วเด้อถั่วผักยาวเด้อ
โดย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  โดยจักเว้าอย่างนั้นแหละโดยอ่ะยอกยอกโดยโดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดย
อ้าวบ่ซื้อกุ้งนี่ เบิ่นละบ่นั่น ซื้อเอาแต่อันเนี้ย
ของอยู่ของกินหลายพี่น้องเอ้ยมาเลาะมาเที่ยวได้เนาะตลาดนัดแก้งกระเบา เมืองไซบุรี ช่วงที่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศ ตลาดนัดแก้งกระเบายามเช้าเนาะเพิ่นเปิดทุกตอนเช้าวันเสาร์แล้วพี่น้องลืมบอกไป มาเลาะมาเที่ยวได้อาหารการกินมีหลาย อ๋อ มีทั้งอาหารธรรมชาติ พืชผักกุ้งหอยปูปลาอาหารตามฤดูกาลมีหมดเนาะ ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์เนาะ แบบนี้แหละบ้านเฮานะพี่น้อง ยังพอหาอยู่หากินได้เนาะ สิพาพี่น้องเขาไป เบิ่งน้ำคลองเนาะอยู่แก้งกระเบาใต้ น้ำน่าจะท่วมแล้วตอนนี้ พาลานหินหรือว่าด่านหินนะ แคมคลอง แก้งกระเบาก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ชื่อดังอีกบ่อนหนึ่งอยู่ในเมืองไซบุรีเนาะโดยเฉพาะยามแล้ง เริ่มตั้งแต่เดือนมังกร หาหลังสงกรานต์ปีใหม่ลาวนี่คนสิมาเล่นหลาย มีตูบมีร้านอาหารไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยว ทางลงแก้งเพิ่นปูคอนกรีตนะ โอ้หากระปูใหม่ๆ โอ้ท่วมแล้วพี่น้องไอ้นี่ พลานหินแก้งกระเบา มวลน้ำมหาศาล อ๋อน้ำไหลแห้งขนาดเลย นี่บนเคยมาลิ่น ก่อนปีใหม่ลาวเนาะ น้ำท่วมหมดเลย โคตรไหลแห้งเลยน้ำ อ๋อเป็นตาย้านพี่น้อง น้ำท่วมจนจำทางขึ้นเนาะ เรือก็เลยมาจอดอยู่ทางเทิงพี่หรอพี่น้อง บ่อนนี้เป็นหน้าวัด บ้านแก้งกระเบาใต้ แก้งกระเบา ทางฝั่งไทยก็เป็นแก้งกระเบาคือกันนะ น่าจะเป็นจังหวัดมุกดาหารละ มวลน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นตะยาน หลายเลย ยังบ่ลงง่ายๆบ่อนเคยมาลิ้นมากินน้ำท่วมหมดแล้วพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ ปิดคลิปอยู่บ่นี้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะมาฮอดนี้บ่าวสอนขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อเนาะ ขอให้พี่น้องเราระมัดระวังเนาะใน เฝ้าติดตามเกี่ยวกับสภาพน้ำ ยันน้ำท่วมน้ำหยังนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องได้ติดตามไปเรื่อยๆเนาะมาฮอดนี้ขอลาไปก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง